สวัสดีครับ ผมเก่งเดชปิติสันนะครับ หรือว่าเซลเดชโตโยต้าจันทบุรีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับหน้าจอ ดี วี ดี นะครับ ทั้งในรุ่น Android แล้วก็ iPhone นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้แคปราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการเชื่อมต่อกันเลยครับ โอเคครับ ก็ ในรุ่นแคปตัวเตี้ยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ มีหน้าจอ ดี วี ดี มาให้นะครับ จากโรงงานเลย วิธีการเชื่อมต่อก็จะมี สองระบบนะครับ ระบบแรกก็จะเป็น Android นะครับ Android ก็คือใช้การเชื่อมต่อแบบ Android Auto นะครับ วิธีการก็คือใช้สาย สายตัวสาย Android นะครับ แล้วก็ เสียบเข้ากับตัวมือถือ อพอเสียบเสร็จนะครับ ระบบก็จะลิงก์ เข้ามาในหน้าจอ ดี วี ดี เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า ทีเนี้ยแอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะเข้ามาในหน้าจอเลย สักครู่นะครับ โอเค เราเลือกที่ Android Auto นะครับ อ่าโอเคนะครับ มันก็จะมีแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอ่า YouTube นะครับ แล้วก็แอป Messenger แอปการโทรต่างๆนะครับ แล้วก็ Google Map เราก็สามารถกดดู อ่าสามารถกดใช้ Google Map ระหว่างการเดินทางได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวมือถือ Android นะครับ รุ่นที่ใช้ในการแนะนำก็จะเป็นตัว vivo นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมา ถัดมาก็จะเป็นตัว Apple CarPlay นะครับ วิธีการก็เหมือนกันครับ ใช้มือถือของทางอ่า iOS นะครับ แล้วก็ ใช้สาย เหมือนกันครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เสร็จแล้วก็เสียบเข้ากับมือถือนะครับ แล้วก็ปลดล็อกหน้าจอ ใช้งาน CarPlay นะครับ กดอนุญาต โอเค ทีนี้แอปก็จะเด้งเข้ามาเหมือนกันครับ เราก็กดอย่างเช่นเราต้องการใช้ฟังก์ชันเกี่ยวกับแผนที่นะครับ เราก็กดตัว Google Map นะครับ แล้วก็ search ได้เลยว่าต้องการไปที่ไหนยังไงนะครับ โอเค ก็จะเป็นแอปในการเดินทาง แล้วก็จะมีแอปที่รองรับต่างๆนะครับ อยู่ทางด้านนี้ นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ